น้องทีคายุเรียนนานาชาติค่ะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะนั่นก็คือน้องทีคายุอยากแบ่งเบาภาระคุณแม่เชื่อว่าหลายคนได้ยินเรื่องราวของบ้านนี้นะคะบ้านของคุณแม่สุดสตรองค่ะอย่างคุณแม่แอนนี่บรูคที่มีบุตรชายสุดที่รักอย่างน้องทีคายุเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรักมากๆเลยแล้วค่ะแม่แอนเนี่ยดูแลดีมากๆและเป็นที่แน่นอนอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนคลับพูดถึงกันอย่างมากก็คือน้องทีคายุเรียนเก่งมากๆเลยแล้วค่ะครบเครื่องทั้งเรื่องหน้าตาและก็ความสามารถและเป็นที่ทราบกันอยู่บ้างว่าน้องนั้นเรียนโรงเรียนนานาชาติมาตั้งแต่เล็กซึ่งก็ได้ตั้งใจเรียนจนได้ผลการเรียนดีมากๆแถมรับรางวัลการันตีอย่างที่บอกคือน้องนั้นเคยบอกไว้ว่าตนจะทำให้แม่มีความสุขและภูมิใจที่สุดเจ้าตัวก็ทำแบบนั้นจริงๆรวมไปถึงเรื่องฐานะทางการบ้านตอนนั้นเนี่ยสาวแอนเองเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีงานในวงการเหมือนเมื่อก่อนค่ะก็ขายของทั่วไปผ่านโซเชียลได้ไม่มากเท่าไหร่ทำให้ผู้ชายเอ่ยปากขอเดินไปโรงเรียนเองเพื่อจะช่วยแม่ประหยัดมีบางครั้งถึงขั้นที่อยากจะออกจากโรงเรียนนานาชาติมาเรียนโรงเรียนที่ต้องจ่ายน้อยกว่าเดิมแต่ด้วยความรักของแม่อยากให้บุตรได้ดีก็ทำให้คุณแม่เนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่ออยากให้น้องทีคายุมีอนาคตที่ดีขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยค่ะต้องบอกว่าแม่แอนนี่เองเนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ